พี่นัทค่ะวันนี้เป็นไงคะมางานเพชรเราก็ต้องแบบจัดเต็ม
เราต้องแต่งชุดเพชรเลย
ใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าถูกใจน้องๆหลายคนเลยนะคะ ถูกใจนัทด้วย <laughs> ก็ชุดเพชรนะคะ ชุดพลอย มันก็มีความแบบวิบวับประดับดาว ให้เหมาะสมกับว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่มอบสิ่งดีๆให้ทุกๆคนให้เห็นสิ่งสวยงาม ดีใจได้ใส่เครื่องเพชรชุดนี้ด้วยค่ะ
อันนี้มูลค่าเท่าไหร่คะ
โอ้ยอันนี้นะไม่ทราบเลย แต่ว่าวันนี้ทาง Beauty Gem นี้เปิดแบบเก้าคอลเลกชันใหม่ แล้วก็ได้ข่าวว่ามีการมีแบบผู้จับจองไปได้หลายคอลเลกชันแล้ว ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าของดีเขาก็
เออพี่ได้จับจองไปยังคะ
มีคนมีคนต้องการเยอะใช่ค่ะ วันนี้ได้ใส่เดี๋ยวใส่ร้องเพลงด้วย
ค่ะเรียกว่าสวยแพงจริงๆแต่ว่าวันนี้ก็มาโชว์ด้วย
ค่ะ สวยมากค่ะ วันนี้มีโชว์ด้วยค่ะ ใช่
ค่ะวันนี้ใส่
เดี๋ยวเดินแบบกับน้องแจมด้วย
โอ้โหค่ะหลายคนที่เป็น
ค่ะ
Snow Queen พี่หนึ่งบอกเป็น Snow Queen
วันนี้ก็เป็น Snow Queen นะ ก็น่าจะน่าจะเข้ากับธีมของเขา เพราะเป็น King Queen แล้วก็วันนี้ก็แบบความสวยงามนะความหรูหรา ก็ต้องเครื่องเพชรก็ต้องเหมาะกับแบบอะไรที่ดูแบบว่าหรูหราสวยงามใช่ค่ะ
ปีใหม่แบบว่าอวยพรแฟนๆนิดนึง
ก็ปีใหม่อวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านนะคะ มีความสุขนะ สุขกายสุขใจอะไรที่ที่มันอาจจะติดขัดขัดข้องไปบ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกๆอย่างคลี่คลายด้วยดี ด้วยปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ แล้วก็ขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตนะคะ ไปไหนปลอดภัย มีแต่สิ่งที่ดีๆ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ คิดดีทำดีพูดดี รับรองทุกคนจะได้เจอแต่สิ่งที่ดีแน่นอนค่ะ
ก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาว่าน้องสุขใจค่ะ
ใช่ถามว่า
เรื่องอดีตกับพี่นัทเออ
เรื่องอดีตว่าทำไมเลิกกับ
อ๋ อ
เหมือนเพื่อนเพื่อนน้องสุขใจถาม
ใช่ใช่คือตอนนั้นก็คือแบบไปไปเยี่ยมที่กองอะค่ะ แล้วน้องสุขใจเขาก็บอกเออเรียกให้เรียกพี่นัทโอ้เขาก็เมมไว้เลยว่าพี่นัท <laughs> เขาบอกเออพี่นัทเนี่ยแบบเพื่อนผมบอกว่าเพลงรักไม่ช่วยอะไรเป็นเพลงตอนตอนคุณพ่อกับพี่นัทแบบว่าไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยมาถามอีกทีหนึ่งเขาบอกใช่ใช่แล้วแล้วเป็นยังไงบ้างเขาก็บอกเขาก็ฟังอยู่นะเขาชอบ
พี่นัทเรียกพี่นัทเรียกพี่นัท
แล้วบอกคุณพ่อก็ร้องเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันแบบโอกาสนั้นมันก็คือเป็นครั้งครั้งแรกแหละแล้วนะว่ามันก็เป็นครั้งที่แบบน่าจะแบบว่าน้องเขาก็คงจะพอจะรู้บ้างอะแหละจากข่าวที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าอันนี้มันเหมือนได้มาเจอกันมาจอยกันเขาก็ถามแบบแบบแบบเด็กๆอะค่ะเขาก็น่ารักดี
ตอนนั้นพี่ พี่นัทตกแปลกใจไหม
เออทำไม
ตอนนั้นที่เขามาถาม
ก็แปลกใจ แปลกใจว่าเออทำไมเขาเขาเขาเข้าใจถามอะเหมือนเขาก็อยากถามด้วยตัวเองใครจะพูดอะไรเนี่ยเขาขอถามพี่นัทเองเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเออมันก็ตามในเพลงเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่นัทให้เออคำตอบหลานยังไงครับ
ก็บอกว่าตามในเพลงเลย แต่ว่าเป็นเพลงที่เพราะนะ ความหมายมันดี บอกเพราะไหมครับ เพราะครับ ชอบครับเออเขาก็ยิ้มสดใส
เออแต่หลายคนก็แซวเป็นคลิปที่น่ารักมาก
ใช่ใช่เขาน่ารักจริงๆค่ะ แล้วเขาก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้มาเล่นละครเวทีแล้วลูกสาวเราฟ้าโปรดก็อยู่ในทีมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าเออวันเวลาผ่านไปเนอะแบบรุ่นลูกก็มาเจอกัน <laughs> ได้มาเจอกันก็ก็ดีใจค่ะดีใจมาก
มีงานงานมาดามแป้งเป็นไงคะมหกรรม
รวมตัว
รวมพลซุปตา
รวม
ใช่ ก็รวมตัวเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือมีน้องใหม่อีกหนึ่งคน
เออ
น้องนนกุลน่ารักน่ารักมาก
เป็นยังไงคะ
ก็หลายคนก็แบบเชียร์ให้น้องแอฟร้องเพลงเนาะ ก็แบบน้องแพทเขาก็ร้องไม่ได้ไงเขาบอกแล้วว่าร้องไม่ได้ร้องไม่ได้แต่ว่านึกเข้าใจอะว่าบางทีแบบเป็นเพลงผู้ชายคีย์ผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามจะแบบว่าแซวให้เขาร้องด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบอกว่าปีหน้าละกันปีหน้าแบบให้ไปเตรียมแบบมาซ้อมเดี๋ยวติวให้
มติเอกสารเพื่อนคือผ่านไหมคะนน
อะไรนะคะ
มติเอกสารเพื่อนๆผ่านไหมคะ
ผ่านไหมคะน้องออม
ผ่านผ่านอยู่แล้วแบบผ่านมาแล้วว่าแล้วว่าน่ารักดีดูเป็นธรรมชาตินะแล้วก็ดูเขาก็เข้ากันกับพี่ๆได้ดีอะค่ะแล้วก็เออพี่ๆก็มีความสุขยิ้มแก้มปรี
มีคนแซว
ใช่แต่แม่ปังมากเลยอะแม่
แม่ได้ทุกอย่าง
รางวัลที่หนึ่งสองปีซ้อนเลย
รางวัลที่หนึ่งอีกเออ
แล้ววันนั้นนะคนที่ใส่สีเขียวนะโอ้โหปังจริงๆเลยอะได้รางวัลแบบใหญ่ๆไปหมดเลยขนาดเอ่อพี่ส้มจุกอะค่ะทาเล็บสีเขียวอะค่ะยังได้นาฬิกาเลย
เจอกันที่นู่น
เรือนใหญ่ใช่ใส่สีเขียวนี้ได้รางวัลใหญ่หมดเลย
แล้วแล้วพี่นัทได้อะไรคะพี่นัท
อยากได้อะไรบ้างไหมคะวันนั้น
เอาจริงๆอะวันนั้นนะเกมที่เขาเล่นนะคือถ้าเกิดว่าใครจับได้รางวัลอะไรอะจะรับก็ได้ไม่รับก็ได้แต่ถ้าไม่ไม่รับรางวัลที่ตัวเองจับได้เนี่ยไปลุ้นทองเอากับกระเป๋าแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เนี่ยต้องมือเปล่ากลับบ้านนะ มันก็แบบเข้าไปสิบคนนะคะ
อ๋อ
<laughs> เรายอมสละของแล้วก็ไปแบบสละสิบคนแล้วก็เข้าไปสุดท้ายก็พี่แป้งเขาก็ให้เขาก็ให้ของรางวัลปลอบใจให้เป็นแบบ pocket money นิดหน่อยใช่
อ๋อ
อ๋อได้ได้ได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ยังดีนะคะพี่นัท
น่ารักมากค่ะ ใช่ใช่เพราะปกติต้องมือเปล่ากลับบ้านเนาะ <laughs> พี่แป้งบอกโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ก็เลยแบบคนที่เหลืออีกเจ็ดแปดคนก็ก็มี pocket money แบบว่าเป็นแบบขวัญถุงค่ะ
แต่แฟนๆก็เอาแบบรูปแต่ละคนมาแล้วเขียนอายุ
ใช่
แล้วก็เขียน
แล้วแบบอุ้ย
ใดๆทุกคนบอ
อายุข้าง
หน้ากงอายุทุก
กว่า
บน
คนเนาะ
หรอจริง
อายุทันที
หน้าเด็กกันหมด
เปล่าไม่รู้เนาะ
ตัวเลขไม่สำคัญ
เลย ยังไง
<laughs> ก็
ได้เห็น
เขาก็เขียนกันทุกปีเลยเนาะเขียนไปก็ก็ดีใจนะคะก็ขอบคุณมากๆเห็นมันมีบางรูปนะเป็นแบบ เออเป็นเป็นคนแบบทั่วไปเนี่ยแหละแล้วก็นั่งแบบตำแหน่งเดียวกันอะแล้วก็ถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วก็มีรูปพวกเราด้วยก็น่ารักดีค่ะมันเป็นเหมือนกิมมิกว่าเออแต่ละปีแบบว่าเรานานๆมาเจอกันก็ได้มีอะไรให้ให้ทุกๆคนได้ได้แบบชื่นใจไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้
แรงบันดาลใจจะได้สวยแบบพี่นัทอย่างนี้
<laughs> สวยทุกคนเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนสวยอมตะหมดเลยโดยเฉพาะพี่แป้งเนี่ยถือว่าแบบเป็นพี่ที่สุดแต่ยังดูแลตัวเองได้ดีแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็ขอบคุณพี่ป๊อปด้วยนะคะแล้วก็พี่เอที่แบบว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอกันแบบหลังบางท่านก็ยังไม่ค่อยได้เจอกันก็ แมตช์เนี้ยถือว่าครบแต่ว่าปีหน้ารอลุ้นแบบเก้าอี้อ้ำอาจจะมีหรือเปล่า <laughs> แซวถามอ้ำนะอ้ำบอกขอเวลาก่อนนะคะปีหน้าปีหน้า ปีหน้าลองมาดูว่าจะเพิ่มเก้าอี้อีกสักตัวไหม <laughs> ค่ะ
เนาะ
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ให้พี่นัทไปเตรียมตัว
ครบนะครบนะ <laughs> โอเคค่ะ
ครบค่ะพี่นัท